สุดยอดมากเลยนะคะซุปเปอร์ทรีสูตรนี้เข้มข้นมากเลยนะคะ รสชาติอร่อยแล้วก็คุณภาพสุดยอดมากเลยค่ะ
ท่านที่ยังไม่เคยลองนะครับท่านยังไม่เคยได้รับ ได้ลิ้มรสนะครับของซุปเปอร์ทรีนะครับผมบอกว่าพลาดมากๆนะครับ ถ้าหากว่าท่านไม่ได้ดื่มนะครับ วันนี้ครับสุดยอดมากครับของกับซุปเปอร์ทรีครับ
หลักๆที่ได้เลยคือเราตื่นเช้ามา หน้าตาเราจะสดชื่นสดใสนะคะ ช่วยในการชะลอวัยได้อย่างเป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ
ชิมแล้วเข้มข้นนะคะ เห็นผลเร็วค่ะ
คอราต้าซุปเปอร์ทีเหมาะสำหรับผู้ชายอย่างเราๆแค่ไหนครับ
โหเหมาะมากเลยครับ เพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เข้มข้น แล้วก็ตอบโจทย์สำหรับคนที่เป็นวัยรุ่นด้วยนะครับ
คอร์ต้าซุปเปอร์ทีนี่สำหรับผู้ชายก็ ทำงานมันก็ไม่เหนื่อยครับ
คือสุดยอดและยอดเยี่ยมค่ะ
แต่แต่ละท่านเองที่ได้มาวันนี้นะครับ เป็นแขกผู้มีเกียรติทั้งนั้นเลยนะครับ เป็นแขกเป็นพี่น้องของผม เป็นเลือดเนื้อของ King Herb เราทุกคนนะครับ ที่วันนี้เราได้มาร่วมสนุกสนานกันนะครับ ผมเลยบอกว่าความสำเร็จของ King Herb ไม่ได้อยู่ที่ผมเพียงผู้เดียว แต่อยู่ที่เราทุกคนร่วมกันทำให้วันนี้เรามี King Herb เกิดขึ้นมา ผมและท่านรองประธานไม่สามารถที่จะทำให้ King Herb ประสบความสำเร็จยอดขายปีหนึ่งเป็นพันล้านได้ หากไม่มีทุกท่านทุกคนร่วมกัน เพราะวันนี้มีทุกท่านทุกคนร่วมกัน จนทำให้ King Herb เราประสบความสำเร็จจนถึงปัจจุบัน นะครับ และผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านเองนะครับ จะได้รับความสุขและความสนุกอย่างเช่นแบบนี้อีกต่อต่อไปนะครับ King Herb เราจะมีการทำกิจกรรมเยอะแยะมากมายที่เราจะทำกิจกรรมเพื่อให้สมาชิกทุกคนมีความสุขกัน นะฮะนี่คือ กิจกรรมหนึ่งหลังโควิดที่เรามาสนุกสนานร่วมกัน เรายังมีกิจกรรมอีกเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมในประเทศและต่างประเทศนะครับ เราจะทำกิจกรรมที่มีความสนุกแบบพี่น้องแบบครอบครัวเรานะครับ ให้เราทุกคนมีความสุขและมีอนาคตร่วมกันตลอดไป นะครับ ฉะนั้นแล้วในธุรกิจ King Herb เป็นธุรกิจสุขภาพ100 ปีก่อน1,000 ปีก่อนก็มีโรคภัยไข้เจ็บ100 ปีหน้า1,000 ปีข้างหน้าก็มีโรคภัยไข้เจ็บ นั่นหมายความว่าตราบใดที่ยังมีท่านตราบนั้นยังมี King Herb แปลว่า King Herb มีท่านเราอยู่ร่วมกันตลอดไปใช่หรือไม่ คอราต้าซุปเปอร์ที ดีไหม สุดยอดไหม King Herb สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรประพล ลิ้มธำรงกุลประธานบริษัท King Herb World 1999 จำกัดครับ วันนี้ผมดีใจครับที่ได้พาสมาชิกมาเปิดงานนะครับคอราต้าซุปเปอร์ทีครับคอราต้าซุปเปอร์ทีเป็นผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งที่เรานะครับได้คิดค้นและวิจัยขึ้นมา เพื่อการตอบโจทย์ด้านสุขภาพให้อย่างรวดเร็วคอราต้าซุปเปอร์ทีเป็นเวอร์ชัน3นะครับคอราต้า 1คอราต้าซุปเปอร์2และคอราต้าซุปเปอร์ที ในปี 2566 นี้เราได้เปิดตัวคอราต้าซุปเปอร์ทีอย่างเป็นทางการ และคอราต้าซุปเปอร์ทีนี้นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีและมีอนาคตกับเพื่อนสมาชิกเราทุกคน ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคอราต้าซุปเปอร์ทีของเราจะเข้าไปสู่นะครับสุขภาพที่ดีของทุกท่านได้อย่างมั่นคงและยิ่งใหญ่นะครับและผมเชื่อว่าเพื่อนสมาชิกเราทุกคนนะครับทั่วประเทศไทยและทั่วโลกจะได้รับสิ่งดีๆ อย่างนี้ต่อไปนะครับอยากให้ทุกคนประสบความสำเร็จและร่ำรวยกันทุกคนครับ